ผมว่าคริสเตียนที่ทำได้คือเราจะช่วยในฝ่ายของร่างกายนะให้ที่พักพิงชั่วคราวนะฮะแล้วก็ด้านของจิตใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากที่เราจะเข้าไปเยียวยาจิตใจของผู้คนในช่วงเวลานี้ด้วยความเอื้ออารีด้วยความรู้สึกว่าเข้าใจเขานะครับแล้วก็เป็นเวลาที่ดีที่เราจะสำแดงความรักของพระเจ้าออกไปด้วยนะครับ คือในในกรณีของประเทศไทยอย่างเดียวเนี่ยเราไม่มีผลกระทบด้านของฝ่ายร่างกายคนเสียชีวิตมากมายในระดับใหญ่มากเท่ากับทางเมียนมานะฮะ ฉะนั้นเนี่ยมุมมองของการช่วยเหลือเนี่ยอาจจะไปทางด้านร่างกายเนี่ยน้อยหน่อยนะฮะแต่ถ้าเป็นเมียนมาต้องใช้ใช้การช่วยเหลือภาครัฐเยอะมากในฝ่ายร่างกายนะฮะเป็นการช่วยกู้อะไรทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นแต่ว่าสำหรับประเทศไทยเนี่ยก็ รัฐบาลก็ต้องวางแผนให้ดีๆในการที่จะรับรับสถานการณ์สร้างความมั่นใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะต้องมีระบบการเตือนภัยอะไรหลายๆอย่างเข้ามานะครับส่วนภาคประชาชนเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่จำเป็นที่ต้องเอื้อเอื้ออารีต่อกันนะครับอย่าไปเอาเปรียบกันในช่วงเวลานี้นะฮะก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องร่วมมือกันผมเชื่อคนไทยก็เป็นคนที่จิตใจดีอยู่แล้วนะครับมุมของคริสเตียนเนี่ยต้องเป็นมุมที่เราเปิดออกนะฮะในผมก็ได้ได้ทราบมาว่าคริสตจักรหลายคริสตจักรเปิดคริสตจักรออกเพื่อให้ประชาชนที่มีความลำบากเข้ามาพักได้ชั่วคราวนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นข่าวที่ดีสำหรับคริสเตียนที่เราสำแดงความรักของพระเจ้าออกไปในการมีจิตใจที่เอื้ออารีต่อกันนะครับแล้วก็รักกันรักกันเปิดบ้านให้กับคนแปลกหน้านะครับผมว่าคริสเตียนที่ทำได้คือเราอาจจะช่วยในฝ่ายของร่างกายนะให้ที่พักพิงชั่วคราวนะฮะแล้วก็ด้านของจิตใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากที่เราจะเข้าไปเยียวยาจิตใจของผู้คนในช่วงเวลานี้ด้วยความเอื้ออารีด้วยความรู้สึกว่าเข้าใจเขานะครับแล้วก็เป็นเวลาที่ดีที่เราจะสำแดงความรักของพระเจ้าออกไปด้วยนะครับ การที่คนหนึ่งจะคิดแล้วก็ใคร่ครวญแล้วก็มีการตกผลึกของความคิดถึงจุดที่เขาจะสามารถไว้วางใจในพระเจ้าได้เพื่อจะมาถึงซึ่งความรอดเนี่ยก็ใช้เวลาถึงจุดหนึ่งเหมือนกันนะฮะวิธีการจุดเริ่มต้นเนี่ยจะมีหลายวิธีบางคนก็จุดเริ่มต้นมาจากการที่เขารับคำตอบจากพระเจ้าเวลาอธิษฐานบางคนเกิดความรู้สึกไว้วางใจกับในผู้พูดบางคนก็สะสมความคิดอย่างนี้มาเป็นเวลานานๆแล้วก็แล้วก็มีความเข้าใจบางอย่างเกิดขึ้นในจิตใจฉะนั้นเนี่ยในภาวะของจิตใจ ในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงว่าคนก็คนก็ยากที่จะใคร่ครวญความจริงเรื่องพระเยซูคริสต์ในลักษณะของการตกผลึกนะฮะอาจจะมีความรู้สึกว่าตื่นเต้นตกใจ แล้วก็ความตกใจตื่นเต้นก็อาจจะมีความคิดที่อาจจะไม่ได้ลึกมากในเรื่องของความจริงเรื่องเรื่องของพระเจ้าอาจจะเป็นความตกใจมากกว่าฉะนั้นในความตกใจความวิตกอย่างเงี้ย อาจอาจจะยากที่เราจะถึง จุดที่จะช่วยให้เขาเกิดความคิดที่ใคร่ครวญในจิตใจจนตกผลึกว่าเรื่องพระเจ้าเป็นยังไงสำหรับเขาอันนี้ในภาวะจิตใจของคนก็มีบางภาวะที่เป็นภาวะที่ว่า วิตกกังวลแล้วก็คิดใคร่ครวญเรื่องอื่นมากไปฉะนั้นคริสเตียนอาจจะต้องยื่นมือช่วยเหลือ อย่างอื่นไปก่อนแล้วก็ถึงจุดหนึ่งเมื่อเขานิ่งพอจิตใจเขานิ่งพอ ผมว่าการพูดความจริงเรื่องพระเจ้าในจุดที่เขานิ่งพอแล้วรับฟังเนี่ยจะเกิดผลมากกว่าอย่างแน่นอนเพราะว่าเราตั้งใจว่าจะให้เขารับความจริงใคร่ครวญแล้วก็เกิดความเชื่อภายในจิตใจฉะนั้นวินาทีเดียว ที่จะฟังแล้วก็จะต้องเชื่อทันทีเนี่ยผมคิดว่าโอกาสความความเชื่ออย่างแท้จริงเนี่ยอาจจะมีน้อยบางคนก็ผมก็พบว่าในงานวิจัยก็พบว่า ในลักษณะของคริสตจักรที่มีการเรียกนำรับเชื่อนะฮะถ้าเรียกมารับเชื่อส่วนใหญ่เนี่ย เอาว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะฮะหนึ่งในห้าก็จะเป็นคนที่จริงใจคิดใคร่ครวญอย่างดีที่เหลือนี่เขาเรียกว่าสังคมไทยนะฮะเพื่อนๆผลักๆกันมาเกรงใจอะไรเงี้ยนะฮะนี่ขนาดบรรยากาศที่เรียบๆนะฮะเรียบๆไม่มีปัญหาอะไรนะทั่วๆไปนะแต่ถ้าบรรยากาศคนที่อยู่ในภาวะที่ที่คุกรุ่นหรือว่าเครียดหรือว่ามีภาวะวิตกกังวลลักษณะลักษณะนี้คือชีวิตจะยังไงนะไม่รู้อนาคตไม่รู้อะไรเลยนะเขาจะวิ่งอย่างเดียวจิตใจเขาจะไม่นิ่งพอที่จะมารับฟังเรื่องของพระเจ้าได้ได้อย่างดีฮะ